สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพีเช่นเคย เย้
เย้
แล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิว Beyblade ที่ชื่อว่า
ลาลาลา ลาลาลา อะไรอ่ะ
ค้นหาแป๊บ โอเคตอนนี้เราทำการหาชื่อ Beyblade อันนี้แล้วนะครับ มันชื่อว่า Hercules นั่นเอง
เย้
เย่ทำไม เย่ทุกขั้นตอนนะฮะจังหวะนี้เด็กเมาชื่อพีมนะคะ
ฮะ
เด็กเมานะฮะ เมาอะไรน่ะเหรอ เมาน้ำเปล่า อ่ะ เรามาฟังเสียงจากเจ้าของเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ใช่เจ้าของอันนี้นะครับ เรามาฟังเจ้าของอธิบายกันดีกว่า
ก็คือ Beyblade ตัวนี้ครับ
นี่
มันเป็นเบแบบ stamina ครับแล้วก็เหล็กเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ
เหล็กเหมือนกับลองกีนุสนะครับ ตรงเนี่ยครับ Gravity Disc นะครับ เหมือนกันเด้เลยนี่
นะครับ
เห็นไหม นี่ เหมือนกันนะครับ อ่ะ
แล้วก็ความพิเศษของตัวนี้ตอนมันหมุนเร็วมันจะเอาปีกตรงนี้ออกมาได้ครับ
รบกวนพิมพ์ช่วยทำอีกทีได้ไหมครับ กล้องหันลงไม่ทัน
เอาเหรอครับอะไรเราเนี่ย
ไหนไหนไหนเราทำใหม่ดิทำใหม่ดิ
คือตรงปีกตรงนี้ครับ มันถ้ามันหมุนเร็วอ่ะมันสามารถ อะไรนะ
ไหนไหนลองทำซ้ำๆซิกลางแล้วก็หกกลางแล้วก็หก
ก้าวออกมาได้ นี่นะครับ
นี่ไง
แต่ตอนศัตรูตีมันก็จะ เข้าไปแล้วก็ออกมาเหมือนเดิม
มันช่วยเป็นตัวสะท้อนให้นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีมอยากแข่งหรือยัง
อยากงานแล้วเนี่ย
นู่นขบวน Beyblade เรามีอยู่เพียบเลยตรงนู้น
ภาคหนึ่งภาค
แต่เราจะใช้แค่ตอนภาค3พอนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มี Beyblade ไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมฟัง นะฮะ ให้ท่านผู้ชมดูนั่นเอง มา ครั้งนี้นะครับ เราจะต่อสู้แบบภาค3ล้วนๆนั่นเอง
ภาคสามเลย
มา Hercules ปะทะทุกตัวในภาค3ที่บ้านผมมีนะครับ ไม่ครบทุกตัวหรอกครับ เพราะว่ามันมีหลายตัวมากนะครับ มีปัญญาซื้อแล้วนะครับ มา อย่างแรก นี่พระเอกของเรา
พระเอก
อาคิลี่
พระเอกพระเอก
มา พระเอก
พระเอก
ขอปรับที่ชุดก่อนนะ โอเคมาที่
พูดผิดพระเอก
2 1 go
กู มันเอียงอ่ะที่เห็นมันหลุด
เบเบดลงไปนอนแผ่อยู่กับพื้น
มันหลุดออกจากที่ชุดข้างหนึ่งเมื่อกี้
ใช่แล้วเป็นแบบนี้นะฮะเมื่อกี้เป็นแบบนี้เลย
ไม่ใช่
เราต้องใส่แบบนี้ โอเคมาที่
มันแบบห้อยลงมาเลย
2 1 go
โอ้ย
ตัวนี้ตีด้วยความเร็ว200ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ Hercules จะแพ้หรือไม่ อุ้ยตอนนี้ Hercules นะครับ จากตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้แผ่ร่างเป็นร่างใหญ่แล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้ Hercules ชนะอาคิลี่ไป ต่อไปนะครับนี่ มีอาคิลี่ก็ต้องมีวาคิลี่
โอ้ พี่ พี่
ทำไมมันลี่กันหมดเลย
พี่ พี่ของพระเอก
ไม่ใช่พี่พิมพ์ ผิดแล้ว ดูการ์ตูนยังไงให้เป็นพี่เนี่ย
ก็มันคือพี่ของไอตัวนั้นไง
มันไม่ใช่พี่ มันไม่ใช่พี่
อ่ะตัวนั้นเป็นพี่ของตัวนี้ไง
ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นพี่ของตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นพี่ของตัวนี้ ผิดแล้ว
อ้าว
ดูหนังยังไงเนี่ย
ไหน ไหนที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นพี่ของตัวนั้นไง
จริงเหรอ เอาจริงเหรอ
<laughs> พี่บอกไงพี่บอก
<laughs> เมาส์แป๊บ มา three two one go
โอ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แน่นอน วิ่งออกจากสนามเอง
สักครู่นะครับ
โอ้ยเจ็บ
One minute later <laughs> เอามา
เรียนละกระตุ้น
three two one go shoot เฮ้ย
โอ้ย
ฮัลโหล เจ้าเป็นอะไร ทำไมลัดชุดไม่ได้วะ
เจ้าเป็นบ้า
นี่เนี่ยตีสองสามที แล้วก็เอะ
That's a lot of damage.
ลดไปกี่ก็เลย <laughs> เป็น stamina นะครับ ที่ระเบิดยากมากนะฮะ ยากจริงๆนะครับ
ยากกว่าเฟสเมีย
ยากกว่าแฟตเนียก็ว่าได้นะครับ
เนี่ย
มา three two
2
one
1 go
go เอ๊ะ
ตีกลางอากาศ
เอียงวะนี่ เอาใหม่เอาใหม่เลย
เมื่อกี้แบบ
แบบนี้วอคิลี่ไม่ยอม
มีอยู่นี้
มามา three two เดี๋ยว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 อ่ะ three two one go shoot เฮ้ย
เอาแล้วได้ โกชิ
ที่ชูดพังแล้ว
โอ้ยพี่ตีที่ชุดออกให้
ที่ชูดพัง โอ้ไม่ พังแล้ว ซ่อมแป๊บ
พี่ตีที่ชุดออกจากวาคิลี่ให้
เอ้า
มันตกลงไปข้างล่างอ่ะ
เลขอันนึงมันอยู่ไหนอะ
มันตก
A few moments later.
โอเค
มันจับอะไร
กลับมาเหมือนเดิมแล้วมา <laughs> นี่ชูคืนชีพ มา three
นี่
two one go shoot โอเคจังหวะนี้วาคิลี่ไล่ตี
วันโก
Hercules ไม่หยุดเลยนะ Hercules
Now that's a lot of damage.
ทำไม Hercules ยังหมุนเร็วอยู่เลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะ
เฮอร์คิวลี่ไม่ใช่เหรอ
บักขึ้นอ่ะ โอ้โห เอาไปแล้วสองก๊อก ทำไม ทำไมมันยากจังระเบิดยากมากเลย โอ้อาคิลี่ไปแล้วหนึ่งก๊อกครับผม มา
วาคิวลี่ไม่ใช่เหรอ
อีกสักรอบ อีกสักรอบฮะ อ้าวเมื่อกี้พูดผิดเหรอ
วาคิวลี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> มาวาคิลี่ มันมีหลายลี่มากเลยอาคิลี่วาคิลี่ Hercules มา three two one go shoot ตรงนี้ตีไล่ตีกันอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อะไรมันระเบิดได้ไง
Hercules สามารถทำให้ Hercules ระเบิดได้โดยที่ไม่เสียสักก๊อกเดียวนะครับ ว้าว
มันคงจะเก่งไปแล้วนะ
มันเก่งไปแล้วนั่นเนี่ย มาเลย
ทำสิ
three two one go
เฮ้ยวันโก เอา
เพิ่งชงไปเองทำไมเนี่ย
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
โอ้โห สามารถรอดได้นะฮะ มา
เพราะมันเกิดมันเหมียวนั่นเอง
มาเร็ว three two
โอ้
one go
โห
นี่แน่ อ่ะ
แต่
แอะ ตายซะแล้วไม่นะ เทได้แค่เกมเดียว อ๋อพิมพ์เร็วยัง มา ต่อไปนะครับเป็น รหัสตัวร้าย Rewrite Phoenix
อ๋อ
นั่นเอง
เป็นหน้าแก่
มาไอ้หน้าแก่พิมพ์เรียกเขาว่าไอ้หน้าแก่นะครับเพราะหน้าเขาแก่มากเลยแหละมา three
4 2 1 go
two one go shoot นั่นเบป้องกันหรือเบโจมตีวะนั่น นายแน่ใจนะว่านายเป็นเบแบบป้องกันน่ะ แต่วันนี้เข้ามาตีกันแล้วปะทะกันแล้วผม
มันคือ
โอ้โห ฟินิกซ์นะฮะโน้มตัวเขาใส่อย่างแรงเลยครับผม เอ้า ตายเพราะมันล้ม
นี่แบบ
โอ้เท่ตั้งนาน
อุ้ยตั้งหมายถึงได้
เท่ตั้งนานล้มเฉย มาใหม่เอาใหม่ฟินิกซ์ไม่ยอมหรอก
นี่ 3 2 1 go shoot
นี่ฟินิกซ์ตัวนี้เข้ามาตรงกลางสนามครับผมตีกันไปตีกันมานะ ตีเรื่อยๆนะครับฟินิกซ์ก็เริ่มจะกดตัวเองลงไปอีกแล้วน่าจะล้มอีกหรือเปล่านะครับไปดูกัน โอเค ฟินิกซ์ก็วนรอบนะฮะตีอย่างเดียวเลย Hercules ก็อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วจังหวะนี้ใครชนะใครชนะใครชนะ เอ้ย
เสมอ
เสมองั้นเหรอ
มัน Hercules ไม่ใช่อาคิลี่
บักขนา เอาพี่พูดผิดอีกแล้วเหรอ
เออแล้ว
โอ้จูสมองแป๊บอืดอืดอืดโอเคมา
เหมือนวาคิลี่เลย
three two
2 1
เดี๋ยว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 โอเค three two one go
1 go shoot
นี่คือเวแบบป้องกันนะฮะ
ป้องกันหรือ stamina เอ้ยป้องกันหรือโจมตี มันก็เหมือน stamina
เป็นเบแบบป้องกันที่วิ่งรอบสนามเมื่อกี้ดูเลยโอเคจังหวะนี้ ใช้ armor plate อืดโอ้ยแพ้ โอ้ไม่นะ บักขึ้นนะ
น่าแก่แพ้
ต่อไปนะครับเป็นเบแบบหมุนซ้ายชื่อว่าสลาเมนเดอร์
นึกว่า
เราจะปรับเป็นโหมดแบบป้องกันก่อนนะฮะ โอเคตัวแบบป้องกันนะตรงนี้ก็เป็นแบบป้องกันเช่นกัน
ถ้าโจมตี
โจมตีคือแบบเละเทะมากสนามค่ะ มา three two one go shoot สามารถชนะได้หรือไม่
ขอ
ตีกันแรงอยู่นะ ตอนเนี้ย
Beyblade ต่างกันมากเลย
ใครจะชนะ
ดำแดงกับทองดำเนี่ย
ไอ้ทองดำอย่างวะนี่
ทองดำ
เฮ้ยเฮ้ยใครชนะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดำแดงกับ
สลาเมนเดอร์แพ้
โอ้ยใครสามารถชนะได้เลยนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ มาการต่อสู้รอบที่สองสลาเมนเดอร์โหมดธรรมดาเช่นเคย three two one go shoot ไอ้สลาเมนเดอร์นายเป็นอะไร
เดี๋ยวนั่นมันตัวของผมนะครับ นั่นมันตัวของผม โอ้ย
เอ๊ะจังหวะนี้ตีกันตุบตับตุบตับนะฮะ
ตุบตับ
ไม่มีใครมีท่าทีว่าจะยอมเลยนะครับจังหวะนี้ตีกันแบบไม่ยอมแพ้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะนะครับ แต่ครั้งที่แล้วเนี่ย อะไรนะ
อะไรฮะ
<laughs> ลืมชื่อ Hercules นำไปแล้วนะครับ1ครับ
เฮอร์คิวลี่
โอเคมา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 ใครชนะใครชนะใครชนะ
อีชนะ
อืด
อี
จังหวะนี้นะ
ไม่รู้สกอกเลยอะ
ซาลาเมนเดอร์โมโหครับปรับโหมดแป๊บ
เดือดเดือดเริ่มผัก
นี่นะฮะกระโดดไปกระโดดมานะครับตายเองนะฮะ
แต่ในหนังมันกระโดดข้ามอันนี้
มันกระโดดข้ามเลยนะครับ แต่ในความจริงมันก็ <laughs> มา อะไรของคุณเนี่ย เหล็กอะไรเนี่ย พิมพ์แอบไปดัดแปลงเหล็กอีกแล้ว
อะไรพีก็แหละ
อะไร ไม่รู้อ่ะ ลืมแล้วอ่ะ
พีก็แหละทำ
พี่ทำเหรอ
ใช่
อ่ะขอโทษ
ตอนนั้นพีก็เอาเหล็กของ
อ๋อไปดัดแปลงเหล็กนั่นเอง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เอาเป็นแบบ defense ใหม่เนาะ เพราะว่าไปดัดแปลงเหล็กเฉย เอาใหม่เอาใหม่ ขออนุญาตปรับโหมดสักครู่นะฮะ
มันก็คงจะแพ้เหมือนเดิมแหละ
ไว้เดี๋ยวสลามินเดอร์ไม่ได้กาขนาดนั้น มา เข้ามา
นอนแล้วเนี่ย
เข้ามา
ขมิบตูด
เข้ามา มา three
ขมิบตูด
two one go
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
มาดิเพื่อน
จังหวะนี้โจมตีแรงกว่าเดิมนะครับ หรือว่ากระเด็นเยอะกว่าเดิมก็ไม่ทราบเช่นกันนะฮะ
แล้วดีดออกไปไง
ดูพลังกันไปกันมานะครับจังหวะนี้
แล้วดีดออกไปไงดีดตัวเองได้ด้วยนะ
ในดีตัวเองได้ฉันก็อยู่ที่เดิมได้เหมือนกัน
แม่ครั้งนี้
<laughs> มา
ฉันจะดีตัวเอง
ดูกันใครจะชนะ จังหวะนี้ล่อแรกทั้งคู่
ดีตัวเองดีกว่า
เร็วใครจะชนะ
นะ
อะ กล้องตกแล้ว
เหมือนเดิมเลย
มา
<laughs> เหมือนที่คิดเอาไว้เลย
โถ่ ย คราวนี้นะฮะสลาเมนเดอร์
ปรับเป็นโหมดโจมตีนะ
Attack Mode มา ปรับโหมดแป๊บ
วันช็อตวันคิว
นี่เอ้ย ทำไมปรับโหมดยากจัง เฮ้ย โอเค นิ้วแทบขาด
ไม่อะพี่เคยลองแล้วเล็บเกือบหลุดเลย
<laughs> มา จงเผา ฮีทสลาเมนเดอร์
อะไรกันปุ้ย
ที่ทูวัดโก
วันโกช
ช
น่ารักน่ารักน่ารัก
โจมตีแบบน่ารักมาก Hercules ไม่กระทบอะไรเลย
ฮ่า ลดไปกดหนึ่ง
โถ่เอ้ย ต่อไปนะครับเป็น Beyblade ที่
ลองกินโน้ต ลองกินโน้ต
คือเกือบจะหยุดหมุนและยังวิ่งรอบสนามต่อได้นะยังตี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 รัวๆนะครับเป็นเบหมุนซ้ายเช่นเคยนะครับผม
หมุนซ้ายอยู่ครับ ใช่ครับ มันตูดเป็นยาง
ใช่นี่เป็นยางเลยเนี่ยมา
แล้วก็เหล็กเหมือนกันด้วยครับ
ใช่เหมือนกันด้วยน่าจะสูสีเลยทีเดียวที่
3 2 1 go shoot
2 1 go ชุดผิด
คือเหล็
นึกว่าสลาเมนเดอร์
กมันเหมือนอาคิลี่เลยครับเพราะว่ามัน
อาคิลียัง
ไม่มีอาคิลี่เลย
จริงเหรอ
มันหนักข้างหนึ่งไม่หนักข้างหนึ่งครับ
อ๋อใช่ เดี๋ยวแข่งครั้งนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะแกะเหล็กให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับใครจะชนะใครจะชนะ เฮ้อ <laughs> อุตส่าห์ยืนอยู่ตั้งนานนี่นะครับเหล็กมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เจดี นะคะ
นี่แกะสักครู่นี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เนี่ยเห็นไหมมี3อันและนี้ก็มี2อัน
นี่ สามอัน สามอันไร
ก็จะรู้นะฮะว่าอันไหนมันหนักไม่เท่ากันนะครับอันไหนหนักกว่านะฮะ
ติด นี่เหรอ
ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันที่มันล่องเยอะนะฮะน่าจะหนักน้อยกว่า อันเนี้ยหนักเยอะหนักกว่า คิดเหมือนกันไหมพิมพ์
คิดเหมือนกันเลย
ไป คิดเหมือนใช้ว่า V1
แล้วก็ขี้เกียจประกอบเบเบลใหม่ด้วย
<laughs> ประกอบ Beyblade โคตรยากเลยมีหมุนซ้ายมา three two one go shoot
คือเบ
เอา shoot ค่ะ
แบบโจมตีมันจะระเบิดยากมากแต่หมุนได้แค่แป๊บเดียว
โอเคจังหวะนี้นะครับ แต่อันนี้นะครับเบแบบ stamina ที่ระเบิดยากมากแล้วก็หมุนได้นานมากครับ
ใช่แล้วแหละแต่อันนี้ชุดเบาๆมันก็เลยหมุนได้แค่นี้
อะเฮือ
อ่อนให้แต่ ชนะเฉย
หยามแกมันหยาม หน่อยนี่หน่อยนี่
อ่อนให้ ชุดเบามากแต่ชนะเฉยไปเลย
สักครู่นะ สักครู่นะท่านผู้ชมตอนนี้ผมกำลังประสบปัญหาที่ชุดมีปัญหานะครับโอเค เฮ้ยที่ชุดข้าเป็นอะไรเนี่ย ฮัลโหลโอเคน่าจะกลับไปเหมือนเดิมแล้วแหละ
ผมเต้นอยู่หลังกล้อง
เต้นอะไรอะ
นี่เต่างอย
ตรงไหม เยี่ยม
เต่างอยเต่างอย
ตรงเว้ย
เต่างอยกระดิกตูด
เร็ว ดี
เต่างอยกระดิกตูด
two one
โก
go shoot อ่ะ
ชุด
ที่ชุดเป็นอะไรอีกแล้ว
นี่เนี่ยเอ้า
ไอ้ที่ชุดจะปัญหา มาแต่วันนี้เขายังคงอยู่ได้นะครับ
อันนั้นมันคือที่ชูของปลอมนะครับผม
ใช่นะฮะซื้อมาแทนของแท้นะครับเพราะของแท้เพิ่งพังไปนะฮะ
ใช่
เร็ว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 จังหวะนี้เฮ้ย มาตีมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรกัน
ของแท้คือเป็นสีแดงเขาก็เป็นสายเหมือนแบบนี้เลยแต่สายของอันนั้นมันจะเป็นสีแดงไม่ใช่เป็นสีฟ้าครับ
ใช
เนี่ยเหมื่อนนี่แค่สีแดง เป็นมังกรเหมือนกัน
แล้วมันก็หักไปที่เรียบร้อยนะฮะโอเคอ่ะที่ชุดค่ะโอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้วมาที่ชุดกลับมาเหมือนเดิมแล้วสนุกเหมือนเดิมแล้วมาที่ two one go shoot ตีตี
วันโกย เอ้ย
ตีตี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวนี้ตีรัวๆนะ
กดลงไปเลยสิกดลงไปกดลงไปเอ้ย
กดกว่านี้อีก
กดกดกด
กดกว่านี้อีก
กดลงไปเลยเอ้ยดูพลังเหล็กกันแหละ
นั่นแหละกดเลยกดเลย
ดูพลังกันเหล็กวันนี้แหละแฮ
นี่เลย
ดูพลังตรงเหล็กตื้อ
อ่ะ
ดูพลังตรงเหล็กก็ขึ้นมาตั้งเหมือนเดิม
โอ้ไม่ เอือ มาเรามีโบนัสนะครับก็คือนี่นะครับถึงจะเป็นของภาค2นะครับแต่ก็มีอยู่ในการ์ตูนภาค3นั่นเองมา
การ์ตูนภาค3คืออะไร
ก็นี่ไงภาค3เนี่ยนี่ภาค3ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นรุ่นภาค2แต่มาโผล่ในภาค3งงไหมล่ะ
งง
<laughs> มา ไม่ต้องสนใจอะไรไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาแข่งกันเลยเอ้ยอย่าสงสัยได้แล้วดี two one go shoot Stamina เจอ
คืออะไรอ่ะ นี่วัน
stamina เป็นไง
ใช้สติไม่น่ายาก กำลังพูดไม่ กำลังพูดเลย
stamina versus stamina อีหยังวันนี้
ไอ้ฉันยากกว่า
โอ้โห หมุนแบบท่ายาก
เฮ้ย ถ้าเอา เกาะฟีนิกซ์มาไว้ตรงนี้ ตอนไปตี
ไป
เด็กมันก็จะหยุดหมุนไปตรงนี้ก็จะหยุดหมุนแล้วก็เบเบยังหมุนอยู่
มาอีกสักรอบมา อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป 3 2 1 go shoot เอา
เลย
โอเค